ความสุขีมายังทาน ชาวคณะเสียงอีสาน ขอวอนตานวานมวล โอ้ยแฟนแฟนพี่นี่ทั้งมวล ขอเชิญชวนมานั่งล้อม ตัวผมพร้อมสิกล่อมแฟน ก้าวถึงในแผ่นพื้น ฐานตำเมืองบาดาล เป็นสถานนาโคอยู่เน่าในนี้ มีนาคีไหลลาน รักษาการ ในพื้นแผ่น นาคราชอ้างแน่นแสนสั้นอยู่เนา องค์นาโค พระบาทเจ้า ผู้เป็นใหญ่ใน บาดาล ส่วนนงคานมณีแดงคือแม่เมืองเคียงสอน
ขออวยพรลุงป่าปวงศรัทธา ทุกทุกที สมมุติเป็นนาคี มณีแดงแก่นไทยเมียเท่าอยู่เสวย ฉันบ่เคยคิดลายสติอยู่ในทาง จำคำสอนพระนาโทแม่นพุทโธ ทั้ง แก้ว อันใดเป็นแนวหอนสละไปบ่ให้ดัง หวังกุศลเสื่อมสร้างให้พุ่นอยู่สวรรค์ พี่น้องเอ๋ย
ขอกราบข้าลอพี่น้องทั้งหลายซา ต่อผมมีน้ำไหวหน้าโคองค์พระบาทเสวยอาจอยู่นามนาที่กวงกวงกระแส มณีแดงแก่นไทยเมียมิงมเหสีประกายเพชรผู้มีนอพระองค์ผู้เป็นเจ้า
พอพญา
อัญชุลีพระองค์ไทยใจเมืองนยเนตรมณีแดงทำลูกแก้วทวินไหวพี่พระองค์มณีแดงขอไหวเจ้าค่ะ
มีความสุขเถอะน้อง
แม่พญา
ประกายเพชรกราบน้อมจอมเกตทั้งสองย่อฉลองวันท้าพอพระองค์ผู้เป็นเจ้า
ลูกไส้ใหญ่
เดชมณีทอนเถ่าพนมเกตเกษาขอวันท้าเหนือหัวท่านพระองค์ผู้เป็นเจ้า
ลูกไส้น้อย
เพชรนินเองขอถวายบังคมเช่นกันเพคะเด็ดปูเด็ดยา
ลูกสะใภ้สุดสวย
พวกหม่อมฉันก็ขอถวายบังคมเพคะ
เฮ้ยขี้ข่า
เด็ดปูเด็ดยาเพคะ เพชรนินเองน่ะได้มันกับเสด็จพี่ประกายเพชรตั้งโดนนานแล้วเหตุไฉนเด็ดปูเด็ดยาน่ะถึงประจัดพิธีสยุมพ่อในหม่อมฉันสักที หรือว่างานนี่จะพากันเบี่ยวงานแต่งหม่อมฉันเลยเพคะ
ก็แม่นจังสันดอกเพชรนี่เลย ประกายว่าเป็นคนจังสันแต่ว่าตอนนี้พอสงสัยอยู่ที่เพชรนิน สงสัยว่าเพชรนินจะเป็นหมันหรือลูก
เด็ดปูกับส้มพอดูถูกม่อมฉัน เพชรนิ่นเองน่ะตั้งใจผลิตลูกยูตลอดเวลายั่วย้อนองค์ชายทุกมือทุกวันตลอด24 ชั่วโมงองค์ชายกับเกิดอารมณ์ทางเพศเล็กเดียวกับว่ามีเลย
ประกายเพชรเป็นอย่างลูกคือบ่นอนน้ำเมียย่ามใดแม่สิได้อุ้มหลานละลูก